สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ การเมืองเป็นเรื่องของประชาชนทุกคน ก็ ข่าวการเมืองวันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลวันที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ถือเป็นนิมิตหมายการเมืองใหม่ ที่มีการพัฒนามากขึ้น ที่จมปักอยู่ความขัดแย้ง โดยนายก รัฐมนตรี แล้วก็ หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านได้ ถ่ายรูปร่วมกัน ที่ อาคารรัฐสภา หลังจากอภิปราย ว่าไว้ไว้วางใจรัฐบาล เสร็จ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็วันที่ยี่สิบหก หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านก็ได้มา แสดงสปิริต แสดงความดีใจกับนายกรัฐมนตรีที่ได้เสียง การโหวตสามร้อยสิบเก้าเสียง ส่วนฝ่ายค้านได้หนึ่งร้อยหกสิบสองเสียง แล้วก็มีสสจากพรรคไทยสร้างไทยแล้วก็พรรค พลังประชารัฐแล้วก็พรรค อะไรอีกพรรคหนึ่งฮะที่มายกมือสนับสนุนนายก โหวตเลือกนายกให้ ไว้วางใจนะก็ นี่ก็ถือว่าเป็นการเมืองรูปแบบ ที่พัฒนาขึ้นมา รู้กติกาสังคมกติกาส่วนรวม รู้จักน้ำใจนักกีฬานะ เหมือนกับ นักกีฬาแม้กระทั่งต่างชาติซึ่งไม่ใช่ คนไทยเชื้อสายไทย ไม่ใช่ชาติเดียวกัน คนละสัญชาติก็ยัง ไปจับมือกันนะก่อนจะเตะตะกร้อนะก่อนจะเตะฟุตบอลนะก็ต้องไปจับไม้จับมือกันก่อนจะตีแบด ก่อนจะ ชกมวย เอาเป็นเอาตายนะฮะก่อนจะต่อยมวย เอาเป็นเอาตายก็ยัง มีน้ำใจนักกีฬานะฮะ ก็ต้องชื่นชมฝ่ายค้านที่มีน้ำใจนักกีฬานะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬา หรือว่าการเมืองก็มีการต่อสู้แข่งขันกันเพื่อประเทศชาติและประชาชน เพราะฉะนั้น มันก็แตกต่างจากการเมืองยี่สิบปีที่แล้วสามสิบปีที่แล้ว ที่ผ่านมาที่ยังมีนักการเมือง ไดโนเสาร์เต่าล้านปียังมีความเครียดแค้นชิงชังที่ตัวเองแพ้เลือกตั้ง ที่ตัวเองไม่มีปัญญาสู้ในสนามเลือกตั้งก็ อภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จ ก็ไปเดินขบวนประท้วง ไปอภิปรายนอกสภา ไปปลุกม็อบ นอกสภานี่คือ นี่คือ นี่คืออ่า ตัวอย่าง เป็นกรณีศึกษาของพรรคฝ่ายค้าน ที่ไม่ไปก่อม็อบ ไปเล่นนอกสภาไปเล่นนอกกติกาสังคมกติกาส่วนรวม และทำให้ ประชาชนสูญเสียโอกาสประเทศสูญเสียโอกาสประเทศเกิดความขัดแย้ง นักการเมืองทะเลาะกันประชาชนก็ทะเลาะกันไปด้วย นักการเมืองแบ่งสีแบ่งข้างประชาชนก็แบ่งสีแบ่งข้างไปด้วยถ้านักการเมืองสมัครสมานสามัคคีกันประชาชนก็สมัครสมานสามัคคีกัน นักการเมืองเกลียดกันประชาชนก็เกลียดกัน เหมือนสิบยี่สิบปีที่ผ่านมา และสิ่งสำคัญที่สุด ตัวที่จะทำให้สังคมรักกัน ยอมรับกติกาสังคมกติกาส่วนรวม ก็คือสื่อมวลชนบางสำนัก ที่ยังปลุกระดมล้างสมอง ปลุกระดมหาความขัดแย้งค้าความขัดแย้งสื่อมวลชนบางสำนักที่หากินกับความขัดแย้ง หากินกับผลประโยชน์ จากกองทัพ หากินประโยชน์กับนักการเมืองนี่ก็คือสื่อบางสำนัก ที่หาผลประโยชน์กับความแตกแยกของสังคมไม่ว่าจะหากินแบบ การหลอกเอาเงินไปตั้งมูลนิธิหลอกเอาเงินบริจาค ต้มตุ๋นเอาเงินบริจาคไปก่อม็อบ หลายๆเรื่องหลายๆราว อ้าง ประเทศชาติอ้างประชาชน คนกลุ่มนี้ก็ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่นะ ก็ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ มันไม่เหมือนต่างประเทศที่เขา จะเป็นญี่ปุ่น จะเป็นยุโรปหรืออเมริกา สี่ปีก็เลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง ก็ตัดสินกันคูหาเลือกตั้ง เลือกตั้งเสร็จก็ทำมาหากิน แต่ไทยเรามันเลือกตั้งเสร็จมันไม่มี มันยังมีนักการเมืองที่ อยู่เบื้องหลัง กับการหากินกับการก่อม็อบ หรือนักวิชาการบางคน ที่หากินกับการก่อม็อบ ที่หาการเกี่ยวกับการโจมตีนักการเมือง การด่าทอดูหมิ่นเหยียบย่ำนักการเมือง เพื่อให้ทหารออกมายึดอำนาจ ตัวเองก็จะได้เป็นสมาชิกสมาชิก ไอ้นิติบัญญัติแห่งชาติตัวเองก็จะได้เป็น สมาชิก วุฒิสภา มาจากการแต่งตั้ง โดยไม่ต้องผ่านมือประชาชนเลือกผ่านคูหาเลือกตั้ง นี่ก็ยังเป็นวิธีการหากินของนักวิชาการ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองนักก่อม็อบ ทางการเมืองที่ต้องการหากินกับ ระบอบประชาธิปไตยและเชียร์ทหารออกมา นักวิชาการบางคนที่เชียร์ทหารออกมายึดอำนาจ ของประชาชนผ่านคูหาเลือกตั้งยึดอำนาจของนายก เพื่อที่ตัวเองจะได้มีอำนาจไปเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งจากกองทัพ และก็ สภา นิติบัญญัติสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อที่จะได้เลือกนายกก็จะได้กินเงินเดือนหลายแสนบาท แล้วก็จะได้ไปเข้าสู่อำนาจทางการเมืองไอ้นักวิชาการ เหล่านี้ก็ยัง เป็นอีกก๊กหนึ่ง ซึ่ง จะหากินกับก๊กแบบระบอบคอมมิวนิสต์ก็คือระบอบทหาร ที่ยึดอำนาจแบบ ยึดอำนาจประชาชน อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าคอมมิวนิสต์รูปแบบใหม่นะครับ ที่ ก่อกินระบอบประชาธิปไตยอยู่ในขณะนี้นะฮะ ก็จะมีประกอบด้วยสื่อมวลชนบางสำนัก ที่ได้รับผลประโยชน์จากกองทัพ ที่ได้รับงบประมาณจากกองทัพให้โจมตีระบอบประชาธิปไตย นะ นายกที่มาจากการทำรัฐประหาร ก็จะมีงบลับให้กับสื่อบางสำนักเหล่านี้ที่โจมตีนักการเมืองโจมตีระบอบประชาธิปไตย ที่ยึดอำนาจมา และเข้าสู่อำนาจก็จะมีสื่อบางสำนัก ที่สร้างความเกลียดชังดูหมิ่นดูแคลนนักการเมืองดูหมิ่นเหยียดหยามประชาชน สร้างความแตกความสามัคคีในชาติ ก็คือก๊กหนึ่งนะฮะก๊ก นักวิชาการที่ต้องการเข้าสู่อำนาจทางการเมืองโดยไม่ต้อง ไม่ต้อง ลงสมัครเลือกตั้งนะฮะแล้วก็สื่อบางสำนักนะฮะ ที่หากินกับผลประโยชน์กับกองทัพและหากินประโยชน์กับการทำรัฐประหาร หากินกับผลประโยชน์ของของการก่อม็อบนะฮะนี่ก็คือ ก๊กหนึ่งนะฮะ ประกอบด้วยก๊กสื่อมวลชนบวกกับกองทัพแล้วก็บวกกับนักวิชาการแล้วก็บวกกับแกนนำม็อบบางคนนะ ก็จะได้ บางคนก็ได้เป็นกตส อย่างที่เราเคยเห็นม็อบพัด หลายปีที่ผ่านมานะ ใครที่ไปขึ้นเวทีกลุ่ม ม็อบ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือไปขึ้นเวทีกลุ่ม ม็อบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ก็จะได้รับการเข้าไปเป็นสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็ทหาร ที่ยึดอำนาจ ก็จะ ได้ผลประโยชน์แล้วก็สื่อบางสำนักที่เชียร์กองทัพ เชียร์การรัฐประหารก็จะได้รับผลประโยชน์ นะนี่ก็คืออีกก๊กหนึ่ง แล้วก็จะไปบวกกับก๊กฝ่ายค้าน ที่ล้มล้างรัฐบาลได้อย่างหลายปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็ เราต้องรู้ประชาธิปไตยต้องรู้เท่าทันนะ ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ของไทยเราที่ปกครองแบบประเทศอังกฤษ ที่มีกษัตริย์ เป็นพระประมุขเหมือนกับประเทศไทยแล้วก็เหมือนญี่ปุ่นแล้วก็อีกหลายๆประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์สเปน นิวซีแลนด์ แล้วก็อีก หลายๆประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขที่ปกครองเหมือนกับไทยเรานะฮะที่มีการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เท่าทัน กับการเมือง เพราะฉะนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็เป็นคลิปที่ให้ความรู้ประชาชน ให้ความรู้ ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ